ต่อครับช่อง VjitBlog ใน YouTube นะพี่น้องวันนี้เข้ามา เที่ยวเมืองบุรีรัมย์ครับ ตอนนี้ก็อยู่ตรง นี้เลยครับ ลูกชิ้นยืนกิน มาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องหลังจากที่ โควิดระบาด กะเพิ่นจะเฮ็ดรูปแบบใดในการขายเนาะ ผมมีลูกค้าหลายอยู่ได้ล่ะ แต่รถจอดรถหนุ่มร้านจอดรถก็เต็มอยู่นี่ครับ อ่ะเข้าไปดูข้างใน โอ้เจ็บขาดิ ลูกชิ้นยืนกิน โอ้โหคนเยอะเหมือนกันนะครับ เจ้าไหนดีเจ้าไหนดี ไม้ละสามบาทครับ
แบบไหนดีจ้าสั่งได้นะคะสดทอดมีนะจ๊ะ ไม้ละสามบาทค่ะ เจ็ดไม้ยี่สิบจ้า
ไม่เหลือเอานี้ไหนเอานี้ก็ได้ เอาห้อน เอาแล้วไหน ร้านไหนร้านไหน เอานี่เหรอ ไป ยางมาก่อนยางมาก่อนเดี๋ยวค่อย หอมครับหอมลูกชิ้น ตอนนี้ก็งดยืนกินเนาะพี่น้องครับต้องเอาไปกินกับบ้าน ขายเป็นชุดก็มีนะ ชุดละหนึ่งร้อยนะ ป้านิด อันนี้ก็เป็นสถานีรถไฟครับ เข้าไปดูในหน่อยนะ ไม่เคยเข้าไปสักทีไม่เข้าไปหรือเปล่านะ ก็จะมีจุดคัดกรองตรงนี้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครจะมากินลูกชิ้นยืนกินก็มาขึ้นรถไฟตรงนี้ได้เลย ตรงนี้ก็ซื้อบัตร จองตั๋วตรงนี้ แล้วนั้นก็มานั่งรอตรงนี้ครับ จะไปโคราชจะไป ขอนแก่น อุบลก็ตรงนี้เลย ตรงนี้ไปอุบลเนาะ ตรงนี้กรุงเทพ นี่เลย รู้ อะไรนะ
สองห้าหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์เนาะ ใช่ไหม
สองห้าหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์
สองห้าหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์
รูดจืดไหมรูดป่ะนะ รูดป่ะเฮ้ยอะไรนะ
โอ้ยบ่เป็นเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาทีละอย่าง มามาเอานี่สนะ คนละเจ้าไป ไหนมัด อันนี้ก็เนี่ย เดี๋ยวก็ดีก็ได้ มีมสามสามอะไรเนี่ย คนละครึ่งก็ เรียกเอาอะ โอ้น่าอร่อยนะ ขาวจิ้มจุ่มนี่
ไม่กี่บาท แมน
อันนี้ก็มีน้ำจิ้ม ขายด้วยเลย พริกเผาห้าสิบบาท อันนี้เป็นแบรนด์ของป้านีนะ อันนี้พริกเผานี่อะไรนี่
วันนี้เอาพริกเผาอร่อย
อันนี้อะไร
ไม่รู้แต่ว่าพริกเผาอร่อยอันนี้ดั้งเดิม
สองขวดร้อยนะ เอา
เอาขวดหนึ่งอะ
เรียกเอาไหม
ไม่ใช่มาแล้วสามบาท
มาละสามสามบาท มาละสามบาทใช่ไหม
ใช่ค่ะ ทีละอัน
เอาเอาลำๆเลย
ยายจะรวยตายแล้ว ถามว่าปลาทำไม ยายสามยี่สิบเลยทำไมไม่หมดหรือเปล่า พ่อกี่ไม้
ให้เขานับไหมให้เขาให้เขานับเลย <laughs> ถึงร้อยไหม
ปล่อยมันเสียบรอยได้ได้ก็หอเสียบรอยไป ยัง เออให้มันเสียบรอย
เหลือเหลือกี่ไม้
เอออันนี้ เหลืออีกห้า สิบห้า
อ่ายี่ป่ะอ่ะยากอะไรนี่ สอง สอง
สี่
เอ๋อนี่อร่อยดิ
อันนี้สิกี่ใบอ่ะ
ห้าแล้วเจ้าอยู่เหรอ
สิบห้าไม้
สิบห้าไม้ถือว่าห้าไม้เอาใส่ไปเลย
ได้ยังเอายัง
เนี่ยกำลังเลือกอยู่
เอาเนี่ย ไม่อยากกินเลยเหรอ
ได้อันนี้ห้าบาทเหรอ
สิบบาทจ้า
สิบบาท
สามบาทอันนี้สิบบาทนี่ตั้งแต่สิบเบิด ข้างล่างสิบหมด
เอาไม่เอาข้างล่างด้วยเหรอแชมเอาจะแบบเดียวๆอยู่
พอไป เออ มันจะเหลือไป อันนี้รวมกัน
รวมรวมกันอันเดียวกันเจ้าเดียวกันนั่น
เจ้าเดียวได้รวมเป็นเจ้าเดียวกันไหนพ่อเอาไหนกันบ้าง
เนี่ยยังไม่ถึงร้อยถึงร้อยไง รวมกันนะถึงยังถึงยัง
ถึงยัง ครบยัง สามเลยสอง แล้วรถใหญ่เหรอไงรถใหญ่
ฮะ เออจำเอาอย่างเดียวๆอ่ะ ก็ก็แบ่งก็ได้นี่ยังยังไม่ได้ใส่ถุงเลย
เขาจ่ายก็ เขาเอาอันนี้บ่เขาจะไหน
เนี่ยเอาเอาเนี่ยจ่ายเนี่ยเอาเอาการ์ดเนี่ย
สแกนคนละครึ่งเหรอคะ
กินน้ำอ้อยไหมหนู ตรงนี้ก็มีร้านร้านน้ำอะไรร้าน
กินน้ำเหรอ
น้ำเหรอ
อยากกินน้ำอ่ะ
น้ำอะไรเรียบร้อยบอก น้ำอะไรไปเอาไป
ไป
ตังค์ไม่มี
เอ้าไม่มีตังค์สักบาทเลยเหรอ
ไม่มีโดนยึดไปหมดแล้ว โอ้ได้เยอะครับวันนี้ครับ มีทั้งแบบสุกแล้วไม่สุก เอาไปทอดกินที่บ้านนะ ก็ สัญลักษณ์เมืองบุรีรัมย์ลูกชิ้นยืนกินนะอร่อยครับ อร่อยจริง ได้คนละถุง สำหรับบัตรสวัสดิการของรัฐนะคนละครึ่ง สุดยอดพี่น้องครับ ขาห่างขาเปนะ ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้อง พอกันคลิปต่อไป